สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเรามาพบกับรายการจั๊กกะแหล่นตะลอนทัวร์ค่ะ และวันนี้นะคะเราพามาที่จตุจักรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ
เอ้าคุณพลอยกินอะไรดีครับ
นี่เลยค่ะหมึกย่าง
ปลาหมึกย่างทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเราซื้อไปเดินกินกันค่ะ
แล้ว คุณพลอยจะกินสดๆอย่างนี้ครับ ไม่ย่างเหรอครับ
ย่างสิคะ
ร้อนครับ ร้อน ปลาหมึกครับลองครับร้านนี้แจ่มมาก
เรามาซื้อไอติมหลอดกันนะคะ
ดูบรรยากาศครับ ที่เมาเยอะดี
ตัวเองอะเนาะ
เราไปเมากันไหม ร้อนครับ ซื้อได้สองอย่างร้อนครับ เมื่อยแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ อะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> ลองชิมก่อนถึงจะรู้ครับ ลืมครับ ลืมครับ มากินฟรีแล้วครับ
กินนี่
รูปร่างคล้ายๆกันนะ กล้วยยังไง ผสมช็อกโกแลต อันนี้คือพีนัท ถั่วด้วยนี่ถั่วนี่ เป็นมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับชักกินไม่ลงครับ ที่นี่ที่ไหนครับท่านผู้ชม ผมยังไม่รู้เลย ไปทางไหนดีครับ กล้องบอกทางนี้ เราจะพาไปที่ที่หนึ่งครับ มันมี ที่เรียกว่าสวนสัตว์จตุจักร ก่อนจะถึงที่ที่ตรงนั้นเรามีที่ชมดอกไม้ นี่ครับ หิวอีกไหม มีปลานิลทอดน้ำปลาขาย นี่คืออาหาร ร่วมเนินการเรากินนะครับ อาหารหมาเรานี่เอง ชุดน้องหมาใครไม่เคยเห็นดูครับ นี่ให้ดูนี่ ให้ดูชุดน้องหมาครับไม่ใช่ดูคนขาย หมาครับหมา หมา
หมาครับหมาหมาอ้าวไม่ใช่หมาครับหมา
เราพามาดูน้องกระต่ายกันบ้าง คิดว่าเป็นน้องหมาใช่ไหมครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการจั๊กกะแหล่นตะลอนทัวร์นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะ วันนี้เราเดินเที่ยวทัวร์สวนจตุจักรกันเหนื่อยมากแล้วนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
Down, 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 for me so right.